สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเครื่องตัดหญ้าอีกหนึ่งตัวเป็นมารุยาม่า บี ซี สองศูนย์ ที นะครับ ตัวนี้เป็น สองศูนย์ เป็นรหัสเล็กของมารุยาม่านะครับ น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักประมาณ สี่กิโลกว่าๆเท่านั้นนะครับ สีชมพู สีชมพูนี่มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาพาดูนะครับ นี่คันเร่งก็คันเร่งก็จะเป็นแบบไกปืนนะครับ มี safe ไกให้นะครับ ดันขึ้นก็จะเป็น safe ไกคันเร่งจะใช้งานไม่ได้ แต่พอดันลงปุ๊บก็ใช้งานได้ปกตินะครับ หางตรงรุ่นนะครับ หางสวยอยู่เลยนะครับ บางหญ้าก็มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ก็อุปกรณ์ครบเช่นเคยครับ บางหญ้ามีมาจากญี่ปุ่นแล้ว มีใบมีด มีสายสะพายให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันดูก่อน สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องแน่นนะครับ เชือกเส้นหนาเส้นใหญ่ สตาร์ทง่าย อ่า ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ มีติ๊กเกอร์สีเขียวให้นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ อืม ตัวนี้ตั้งใจขายอยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ ครับ เปิดราคา สามพันหกร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ ผู้หญิงตัดได้ ผู้ชายตัดดี ผู้สูงวัยก็ตัดได้ เพราะน้ำหนักมันเบานะครับ แรงด้วย ท่อเสียงไม่ค่อยดังนะครับ รุ่นใหม่เสียงท่อจะไม่ค่อยดัง อ่า ก็เขาจะมีแผ่นซับเสียงค่อนข้างเยอะนะครับ หมู่บ้านจัดสรรหรืออะไรเงี้ย ตัดหญ้าเล็กๆหน้าบ้าน ลานสวนอะไรเงี้ยได้นะครับ ใส่จานเอ็นตัดสบายๆเลยนะครับ มารุยาม่า บี ซี สองศูนย์ ที ตัวนี้ สามพันหกร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ